เชื่อโยทอกับสถาบันความงามสมิติเวชศิีราชา <c oughs> เพราะว่าวันนี้นนะคุณหมอจะพาไปชมขั้นตอนของ f r ชชิโนลเรเซอร์ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า f r ชชิโนลเรเซอร์เป็นเครื่องมือที่ช่วยดูแลอะไรบ้าง <c oughs> ค่ะคุณหมอ Fractional laser จะ,จะเด่นในเรื่องการดูแลหลุมซิวนะคะผิวหน้าไม่เรียบเนียนหรือว่าคนที่มีรูขุมขนกว้างนะคะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคำตอบของคุณที่อยากมีหน้าผิวหน้าเรียบเรียบเนี่ยจะติดตามชมการตัวนี้พร้อมาเนี่ยคะพร้อมแล้วค่ะจะได้ไปชมไปชมพร้อมกันเลยค่ะเชิญค่ะ ท่าคนผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะครับคุณหมอมียาสำหรับาาารความงามสมิธิเวนและแอนอยู่ภายในห้องทรีทเมนต์กับเครื่อง Fractional Laser นะคะซึ่งการทำงานนะครับค่ะการทำงานของเครื่องนี้นะคะจะเป็นระบบหน้าจอสัมผัสทั้งหมดนะคะเราสามารถที่จะปรับได้นะคะว่าอ,อ,อยากจะให้ เลเซอร์ออกมาเป็นแนวแบบไหนนะคะก็คือขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาตรงบริเวณไหนนะคะหมอก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าะจะให้มีฟอร์มไหนขึ้นมานะคะ,ะตรงบริเวณจมูกหมออาจจะเลือกเป็นวงกลมนะคะตรงบริเวณแก้มหมออาจจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ส่วนที่หมอไม่ได้ยิงเลเซอร์ลงไปเนี่ยก็จะมี เล็กๆนะคะมีมีรูปฟอร์มเล็กๆนะคะที่สามารถที่จะทำได้นะคะนอกจากนี้เนี่ยะจะมีจะมีตัวปุ่มที่สามารถที่จะปรับให้หมอวาดรูปขึ้นมาได้ว่าสมมติว่าคนหน้าคนไข้มีปัญหาไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมนะคะหมอก็สามารถที่จะปรับรูปวาดรูปขึ้นมาได้ว่า จะให้จะให้พื้นที่ที่ต้องการเป็นแบบไหน,นอะไรอย่างเงี้ยนะคะปรับองศาได้แล้วก็มีสามารถปรับความแรงของเลเซอร์แล้วก็นอกจากความแรงแล้วเนี่ยก็จะมีปรับว่าหมอจะให้ในหนึ่งพื้นที่หนึ่งตารางเซนติเมตรเนี่ยมีเลเซอร์ลงเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับปัญหาที่ได้ปัญหาที่คนไข้มีนะคะะค่ะ,คะอยู่กับความไม่เรียบเนียนของผ,ผิว่ะค,ะค้ะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ ความเข้มข้นของเลเซอร์อและี่อยู่ในมือคุณหมอนี่คือค่ะอันนี้คือหัวเลเซอร์นะคะซึ่งเวลาทําจริงเนี่ยะจะต้องใส่แว่นทั้งหมอทั้งคนไข้เลยนะคะ,ะหมอก็จะตัดต,ตั้งค่านะคะอย่างสมมติว่าคนนี้เนี่ยหมาก็จะเลือกฟอร์มก่อนเหมอก็จะมาทําตรงบริเวณแก้มตรงนี้เหมอก็จะเลือก เป็นสี่เหลีย่ยมจัตุรัสก่อนนะคะแล้วพอปรับพลังงานนะคะหมอก็จะปรับแล้วก็พอจะยิงเลเซอร์ก็จะกดเรดี้นะคะก็จะมีฟอร์มของเลเซอร์เดี๋ยวจะทำให้ดูที่กระดาษนะคะเพราะว่ายิงคนไข้จริงไม่ได้นะคะสาธิตนะคะอืมก็เลเซอร์ก็จะเป็นประทัะผิวหน้า คนไข้ที่มีเรียบเนี่ยแสงเลซเซอร์ก็ทำแบบ่เลเซอร์ก็จะออกมาเป็นตารางเป็นจุดๆอย่างนี้นะคะอย่างที่หมอบอกไปว่าเ,เลเซอร์เนี่ยจะยิงเป็นแท่งๆลงไปนะคะซึ่งการทำลายพื้นผิว ที่หมอไม่ต้องการเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะจากข้อดีของคำว่า fractional laser ก็คือจะยิงเฉพาะจุดนะคะใช่ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องเขาก็จะไม่ถูกจะไม่ถูกกระตุ้นด้วยเพราะเครื่องมือตัวนี้จะลงไปกระตุ้นคอลลาเจนชั้นผิวชื้นะคะให้ทำงานกลับมาเื็นผูสภาผิวกี่อแนะนำได้เลยค่ะคุณหมอครับในส่วนของส่วนใหญ่คุณหมอมักจะพบความไม่เรียบเนียนบริเวณไหนมากที่สุดของคน คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับแก้มนะคะบางคนก็จะมาว่าลูกขุมขนตรงบริเวณข้างแก้มหรือว่าตรงจมูกเนี่ยไม่เรียบเป็นเป็นหลุมลงไปนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่เป็นสิวเนี่ยก็จะมีปัญหาหลุมสิวตรงบริเวณแถวนี้นะคะหมอก็จะดูปัญหาแต่ละคนไปแล้วก็อาจจะเน้นปัญหาเป็นจุดๆไปเนี้ค่ะส่วนใหญ่ที่เป็นบริเวณข้างแก้มเนี่ยใช้เวลา ต่อเอนนืกัปกติหมอจะนัดคนไข้มาประมาณเดือนละครั้งนะคะหลังทําปุ๊บเนี่ยคนไข้ก็จะมีเหมือนกับหน้าแดงๆนะคะหน้าแดงๆซึ่ง,ซ,งซึ่งเป็นการบอกบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าเออเลเซอร์เนี่ยได้ไปกระตุ้นผิวชั้นใต้แล้วนะ<ข>อ,อย่างนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วนานกี่วันปกติคนไข้จะจะแดงอยู่สัก แค่ประมาณวันเดียวนะคะหลังจากนั้นเนี่ยอสองสามวันถัดไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยสกัสกๆนะคะอันนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า,าผิวผิวชั้นบนเนี่ยเตรียมจะผัดออกนะคะค่ะเตรียมจะผัดออกแต่ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะที่หมอ,อแนะนำให้งดออกแดดจัดๆนะคะค่ะ,คะน้ำโดนแดดใช่ค่ะ,คะการที่มันจะมีการลอกใช่ไหมคะคุณ ค่ะก็คือจะ,จะมีการผลัดเซลล์ผิวเก่าๆขึ้นออกออกไปนะคะแล้วก็คือ,อชั้นใต้ผิวข,ข้างล่างเนี่ยก็จะมะีสร้างคอลลาเจนขึ้นมาแล้วมันก็จะผลัดเอาอผิวเก่าเนี่ยทิ้งออกไปนะคะแต่ช่วงระหว่างนี้เนี่ยหมอไม่แนะนําให้ไปขัดหน้าหรือว่าไปเร่งโดยวิธีอื่นนะคะร่างกายเรามันฉลาดนะคะมันก็จะผลัดออกไปเองนะคะช่วงนี้ก็ลงมอยเจอไรเซอร์เยอะๆแล้วก็กันแดดดีๆหลบแดดดีๆค่ะ เครื่องสำอางเนี่ยคงจะต้องมาคุยกันเป็นคนๆไปว่าใช้อะไรอยู่นะคะหมอก็จะแนะนําให้ว่าตัวไหนที่ควรใช้หรือว่าไม่ควรใช้นะคะแต่ว่าสามารถแต่งหน้าได้ปกตินะคะ<ช>ตรงนี้เนี่ยเป็นตรงเป็นจุดที่คนไข้ส่วนใหญ่จะถามหมอว่าเอ๊ะ<ช>แล้วอีกวันหนึ่งจะแต่งหน้าได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับท่านที่ผิวไม่เรียบตอนนี้มีนวัตกรรมต่างๆมาแล้วชินเวนเซอร์สนใจสอบถามได้นะคะที่สถาบันความงามสมิติเวสเสราชาและไม่ช่วยอย่าลืมนะคะทุกสารพันปัญหาความงามสถาบันความงามสมิติเวสสามารถช่วยท่านได้ค่ะวันนี้ช่วงเยทอลมาสองคนกันมก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ